โอ้โห สนุกมากค่ะ เรียกว่า เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นนักแสดงหญิงทุกคนมาร่วมกิจกรรมทำกีฬากัน แล้วก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักแสดงแบบแต่ละคนเท่มาก คือแบบ โหแบบเท่มากแบบเก่งมาก เราได้เห็นศักยภาพของนักแสดงหญิงหลายๆคน แล้วก็เห็นน้ำใจนักกีฬา เห็นถึงความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆ ทุกคนแบบดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
เราฟิตซ้อมมานานแค่ไหนกับกีฬาครั้งนี้เห็นแบบชุดบาสออร่าความขาวมาแต่ไกล
<laughs> วิ่งอ่ารับบาสใช่ไหมคะ
เออ
ก็ สนุกอ่ะหนูก็เขาเรียกว่าเราเตรียมร่างกายในแง่ของการออกกำลังกายแบบ firm มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องทักษะหรืออะไรพวกเนี้ยหนูก็เอาหน้างานเลย <laughs> เอาหน้างาน
แสดงว่าไม่เคยเล่นบาสมาก่อน
ไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่หนูเกิดมานะ
ครั้งแรก
หนูบอกตรงว่าหนูไม่เคยเล่นแชร์บอลหนูไม่เคยเล่นบาสหนูไม่เคยเตะฟุตบอล มีเตะฟุตบอลครั้งหนึ่งคืองานฟุตบอลช่อง 3 <laughs> ที่เตะเข้าโกค่ะมีแค่งานนั้น
อ่า หลายคนแบบกลัวบาสเข้าหน้าเราไม่กลัวเลยใช่ไหม สู้ตาย
ไม่กลัวค่ะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดี
แอบกลัวบ้างไหมแบบว่ากีฬาแต่ละอันมันแบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอ่ะ
ก็เรียกว่าหนูเชื่อว่า ทุกๆงานไม่ใช่แค่กีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบ การทำงานแม้แต่บางทีแค่เราเดินขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาหนูมองว่าไม่แปลกเลยที่มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือพอมันเกิดแล้วเรารับรู้เราเป็นห่วงกันเรามีน้ำใจนักกีฬาหนูว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ บางอย่างพอมันเกิดขึ้นเราก็ทำให้เรียกว่าเหมือนทำให้ได้เห็นน้ำใจของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์
เอออย่างในงานก็มี
ในสนาม
ที่เป็นเก๋ไก่
อ๋อ
เออเราเห็นแล้ว
เล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นหนูถือตะกร้าอยู่มั้งคะแล้วก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะอุบัติเหตุหรืออะไรกันเกิดขึ้นโดยที่ พีสำหรับพีนะพีไม่ได้เห็นภาพชัดทั้งหมดเพราะว่าตัวเราเราก็โฟกัสบอลโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่าไม่มีใครตั้งใจหรือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทุกคนแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็ แน่นอนทุกกีฬามันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนปลอดภัยดีนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็
เออถามเก๋ไก๋อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามเป็นยังไงบ้าง
พี่เก๋ไก่เก่งมากอึดมากคือเล็กพริกขี้หนูของจริง <laughs> คือเหมือนเขา ใจเขาใหญ่มากอะค่ะ feel ว่าแบบเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่พอ จบเกมนั้นแล้วพอเข้าไปอะค่ะ ก็ได้มีการขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ็นดูน้องเพราะว่าน้องก็ร้องไห้ที่เหมือนแบบทำพี่เก๋ไก่ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นพีพีก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหมายถึงพี่เก๋ไก่เหรอคะ
เขามีแผลบ้างไหม พี่เก๋ใช่ที่ลงไป
หนูว่าน่าจะช้ำบ้างแหละ <laughs> หนูว่าต้องมีช้ำบ้างแหละแต่ด้วยความที่ว่าพี่เก๋ไก่เขาเป็นสายแบบ ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงมองข้ามผ่านเรื่อง อุบัติเหตุตรงนี้มากกว่าเพราะว่าทุกคนพี่ว่า รับทราบอยู่แล้วว่ายังไงไม่ว่ายังไงเราเล่นกีฬายังไงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น
แต่เก๋ไก่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเนาะ
อุ้ยหนูไม่เห็นมีใครหมายถึงยังไงนะคะ
เหมือนแบบแฟนคลับก็ไม่เข้าใจ
มา เออ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าสองคนนี้แบบว่า
มีปัญหาฝั่ง
ไม่ ไม่มีเลยนะหนูเห็นแบบว่า
เหมือนพอคลิปมันออกมามันค่อนข้างดูรุนแรงค่ะแบบมัน
ค่ะ อ๋อหนูเห็นแบบทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงอะค่ะ น่ารักกันมากมีน้ำใจนักกีฬากันมากไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคือพี่เห็นแบบทุกคนแบบ happy อะค่ะแล้วก็เข้าใจกันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุมีน้ำใจนักกีฬากันมากๆแล้วก็นั่งกินคงกินข้าวอะไรกันปกติเลย
อ่ะ อืมอ่ะงั้นฝากละครหน่อยอ่ะคืนนี้ไป
ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะคืนนี้หนูจะได้เข้าหอแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะราบรื่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ก็อยากจะให้เอาใจช่วยร้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าเหมยจะยอมรับเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวราณีเองก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็คอย support ระวีอยู่เสมอ แล้วไม่ได้จบแค่เรื่องเข้าหอของระวีกับราณีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะมีคุณรณกรเนี่ยจะพาตัว Secret หรือว่าพาสะใภ้ใหม่เข้ามาเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ฝาก แสนรักคืนนี้ด้วยค่ะ